โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Corridor
Corridor
Corridor เกมนี้เป็นเกมหา anomaly ครับผมก็คือสิ่งผิดปกติโดยก็ให้เช็คนั่นเองแล้วก็ระบุจำนวนสิ่งผิดปกติว่ามีกี่อย่างก็มีโหมด hardcore ธรรมดาจะมี corridor กับ Factory เพราะฉะนั้นก็ระบบเกมก็ประมาณนี้ไปเล่นกันเลยดีกว่าอันนี้เล่นคนเดียวนะครับเล่นสองคนแล้วก็สี่คนโอเคเรามาเล่นอันนี้
เล่นเล่นเล่นสองคนกันดีกว่า
corridor นะครับผมโอเคป่ะ Let's go ครับอ่ะก็สังเกตดีๆมีปุ่มวิ่งครับวิ่งได้โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ
ดูซิมีอะไรผิดปกติไหม
ถ้าเกิดว่าเราพลาดเนี่ยมันจะไปเริ่มที่ชั้นศูนย์ใหม่โดยวิธีชนะก็คือทำให้ชนะสิบรอบก็คือเราต้องผ่านสิบครั้งนั่นเองแล้วก็ชนะโอเคอันนี้ก็
ปกติใช่ไหม
ดูก่อนดูก่อนต้องเช็คดีๆนะครับ
ปกติแหละ
เช็คให้ดี
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเรา
มีสามชีวิต
ไม่มี
มีสามชีวิตนะครับทุกคนอันนี้เป็นที่บอกนะผมโอเคถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติก็เข้าประตูได้เลยอ่ะอันนี้คือรอดไม่มีอะไรมันจะมีพวก
เดี๋ยวปกติ
มันจะมีพวกแบบ entity อะครับผมแบบพวกสิ่งที่ผิดปกติมาไล่พวกเราด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามีคนในทีมตายก็จะถือว่าตายก็คือจะลดชีวิตแล้วก็ไปเริ่มที่ชั้นศูนย์หรือเปล่าวะใช่แหละเริ่มที่ชั้นหนึ่งนั่นแหละอันนี้ไหนดูซิ
ไม่มีอะไรเหยียบหัวมันอยู่ผมผมมันแข็งมาก
อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับผมโอเคครับมาชั้นสามแล้วครับไม่มีอะไรอ่าถังขยะเปลี่ยนสีครับ
อุ้ยทั้งทั้งใหม่
มีนะ อ่าอันนี้
สีพูเลยหวานแหวว
อันนี้หนึ่งอันนี้ปกติไหมกระเป๋าเปลี่ยนสีปะไม่เปลี่ยนใช่ปะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกระเป๋าไม่เปลี่ยนสี
โอเคป้ายครบตะแกรงครบมีแค่ถังขยะ
ไม่ครบ ขยับปกติ
ถังขยะอันนี้ผมก็อ่ะใส่หนึ่งไปก่อนอันนี้คือถังขยะเปลี่ยนนะเดิมปะที่เหลือเหมือนเดิมใช่ไหมนะที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ
ไม่มีอะไรหรอก
อ่ะลองเข้าดูโอเคครับถูกอันนี้ป้ายเหมือนเดิมหลอดไฟสี่หลอดครบ นี่ ต้องเป็นบ็อกซี่ปะ
แตงโม
ปกติต้องเป็นบ็อกซี่โคลาปะ
ใช่ <laughs> มันเป็นมันเป็นบ็อกซี่คนละ
อ่ะหนึ่งครับมีแค่นี้เหรอ
แตงโมของพี่เต้
สวัสดีครับทุกคนผมชาเขียวนะครับ
ครับผม เอ่อมีแค่นี้ใช่ไหม ไม่มีแค่นี้นะครับทุกคนโอเคต่อเลย
เขามองเข้ามาหน้ากูหาเรื่อง
มองมันมองตามปะ
ไม่มอง
โอเค คือถ้ามองตามก็ถือว่าผิดปกตินะครับ โอเคอันนี้คงไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
โอเคครับรอด มาชั้นห้าครับ ถึงชั้นสิบก็คือรอดเลย ไปรอหน่อยดูซิ ดูหน่อยสิสกุล่าครบทุกอย่างป้ายครบ อ่ะหนึ่ง อันนี้ครับข้างบน ไปข้างบนกระเป๋าครบมองหน้าหรือเปล่าไม่มอง
โนโมลี่
เขาใส่แว่นอยู่
ไม่มีหรอก
มีป้ายหนึ่ง
นั่นมันตัวนี้สีชมพู
ไหน
แอบคิดเองแหละ
เขาใส่แว่นอยู่แล้วใช่ปะ
ไหน
ปกติเขาใส่แว่นอยู่แล้วใช่ปะ
อ่าฮะใช่
อ่ะลองถามไม่เฉยความมั่นใจนะครับทุกคน อ่ามีป้ายตรงนั้นผิดปกติหนึ่ง เออ
กูเคยใส่แว่นด้วยเหรอ
ไม่รู้
กูกูไม่เคยสังเกต
อ้าว โอเคเอาว่าช่างมันเถอะถ้าเกิดว่าพลาดก็ไม่เป็นไร โอเคครับถูก ไหนดูซิอันนี้มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ปกติ
ไม่มี โอ้โห
มี
บิ๊บเบิ้มมาก
อันนี้ผิดปกตินะครับผมหนึ่ง
น่า น่าน่าย่าห่างจากจากเดอะฮัก
หนึ่งสองมีสองละ เอ่อ น่าจะมีแค่สองนะ
มันวิ่งเร็วด้วยนะ
ที่ดู นับเหรอเพราะตอนนั้นมันก็ตัวใหญ่มันก็วิ่งเร็วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ว่ามันนับ stack รวมกันหรือเปล่าเพราะไอ้คนนั้นมันตัวใหญ่มันก็วิ่งเร็วอยู่ ผมไม่รู้ว่า stack หรือเปล่า อันนี้คือไม่ทราบจริงๆ แต่คือตอนนี้คือมีไอ้นั่นผิดปกติแล้วก็ป้ายตรงนี้ นะครับ สรุปคือ
ไม่รู้
ยังไง
ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
อันนี้คือถ้าเราพลาดคือเราเริ่มใหม่เลยนะครับทุกคน
อืม
เช็คก่อนดิ วิ่งเร็วใช่ปะ
วิ่งเร็ว
คืออันนี้เราไม่รู้นะว่ามัน stack หรือเปล่าเพราะว่า
มันปกปกติมันมันตัวมันตัวใหญ่มันวิ่งเร็วอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็คงไม่หรอกมั้งอ่ะไหนลองดู เรียบร้อยพลาดหนึ่ง
วิ่งเร็ว
มัน stack กันทุกคน โอเคเราจะได้รู้นะผมมัน stack กัน
ไม่ได้เรื่องกันเป็นหนึ่งเดียว
เดี๋ยวซิ แล้วเราตัดไปตอนนี้
นะกูมองกันกูมองกันอยู่เขาไม่มองอ่ะ
ตอนนั้นเราถึง ตอนนั้นเราถึงชั้นไหน
เขาไม่มองเขาไม่อยากหาเรื่อง
ตอนนั้นเราถึงชั้นไหน ชั้นเจ็ดปะ เจ็ดใช่ปะ เราจะตัดไปตอนเราถึงชั้นเจ็ดแล้วกันทุกคน
อินนิตี้นับด้วย
โอ้ เขียนดิ เขียนดิ โอเคครับทุกคน เรามาที่ชั้นที่เจ็ดละ เมื่อกี้เราเจอ Entity ไปด้วยนะ
โอ้โห
หนึ่ง สอง ครับ ป้ายเอียงครับถังขยะหาย
หนึ่ง
สอง ไฟดับ
หนึ่งสอง
นับปะ ไฟดับนับปะ
สามนับ
สามครับ
ไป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 
สาม
มาแล้วมาแล้ว
มีตัวอะไรมาวะ
อินนิตี้
ตัวอะไร หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ สามแหละ อู้อู้อู้เฮ้ย Entity อุ้ย เราพลาดไปสี่ คนเราพลาดไปสี่เลยนะ แต่เมื่อกี้เราขาดอะไรบ้างเนี่ย
อินนิตี้เหรอ
Entity เดี๋ยวนะ เราพลาดไปสี่นะ
ฮะ
สี่เลยนะเว้ย แสดงว่ามันมี
อินนิตี้ อินนิตี้นับอินนิตี้นับยัง
นับไปแล้ว แต่มัน แต่มันบอกว่าเราพลาดไปสี่ ไม่ เรายังไม่ได้นับ Entity แต่ถ้าเกิดว่านับ เราก็พลาดไปสาม เราพลาดอะไรอีกสาม โอเคครับ เราเหมือนเดิม
เลย
ไม่เป็นไรครับ แต่เรา
เอ้ยประตูมาประตูเกิน
ตัวเกินครับ หนึ่ง
ประตูเกิน
หนึ่ง
หนึ่ง
มีอะไรอีก คงจะมีแค่ประตูปะ หลอดไฟสี่หลอดครบ
ไปสี่หลัด
ครับ สี่ครบ สามครบ โอเคนะ น่าจะเป็นตัวเกินประตูหนึ่ง ไป เข้า ชีวิตสุดท้ายครับ แพ้คือตาย แล้วเราก็จบคลิป นะครับทุกคน อันนี้เราไม่ตัดละ นี้ไม่มีอะไร
ผมไม่มองหน้าผมไม่อยากหาเรื่อง
เรื่อง ไม่มี ไม่มี ไม่มีหลอดไฟ ไม่มี ไม่มีใช่ปะ แกงครบ ครบทุกอย่าง น่าจะไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่ามีก็ตาย
อยาก
โอเคครับ รอด
Let's go Watermelon
ครบ ครบ
Watermelon
หนึ่ง
พี่พี่เต้พี่เต้ประกาศขายลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ นั่นเลยนะ หนึ่ง หนึ่งอย่างเหรอ
ใช่หนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่างนะนะ
ยัง
เรียบร้อย ตายครับ ไม่รู้พลาดอะไร อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เอาว่า โอเคครับ โดยรวมเกมก็จะมีประมาณนี้ แล้วผมสำหรับ Corridor
จบแล้วตายยังไงเนี่ยเราพลาดอะไรไปวะ
คลิปก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ Corridor ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบไว้ข้างล่างนะผม นุกอยู่นั่น เล่น
เดี๋ยวดูเหมือนกันปวดหัวด้วย
จริงๆพวกผมเล่นจบไปแล้วนะผมรอบหนึ่งนะครับจบแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคน บายครับ